เราจะมาสาธิตวิธีการเฮ็ดผนัง แบบนี้ เห็นบ่ งามๆแบบนี้เลย งามบ่ นี่ เห็นบ่ งามบ่ ถึงหมู่เพื่อนทุกคน สำหรับทุกคนที่ต้องการเฮ็ดผาปูนเปื่อย ลวดลายงามๆ แต่ราคาถูก ฝากกดติดตามกันแหน่เด้อ ขั้นทำอิดเฮาก็ต้องขึ้นปูนซะก่อน เฮาขึ้นปูนแล้วเฮาผัดให้ได้หน้ามันให้ละเอียด หลังจากนั้นเฮาจะขึ้นปูนสด นี่แหละปูนซีเมนต์สด เฮาก็ขึ้นไปเลย ขึ้นแบบเรียบๆ ขึ้นแบบผ่านๆไปเลยโลด โดยบ่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นฮ่องเป็นฮอย ขึ้นไปก่อน สำหรับการขึ้นปูนแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือเฮาต้องเตรียมสียาแนว เฮาเอายาแนวที่ติดกะโหลนี่แหละ เฮามักสีหยังเฮาไปผสมน้ำ เฮ็ดแข็งๆ แล้วเฮาใส่แป้ง เฮาก็สิดเอาโลด นี่เฮาจะมาสิดนี่ มักลายแบบใดเฮาก็สิดเอาเลย เห็นบ่ เฮามักสีดำ เฮาสิดก็สิด แล้วแต่จินตนาการของไผลาวเด้อ หลังจากสิดแล้ว เฮาก็ลูบเอาเกียง หรือเอามือประทายมาลูบหน้ามันให้มันเกลี้ยง เฮาลูบแล้วลูบไปลูบมาจักสองสามเทื่อ เฮาจะได้หน้ามันขึ้นมาเลย หั้นบ่ ถ้าลายบ่พอ มักลายโซนใด เฮาก็ดัดแปลงไปตื่มอีก ขั้นตอนมันก็สิประมาณนี้แหละ ราคาถูกบ่แพง เก๋ไก๋งาม สำหรับหมู่เพื่อนผู้ใดที่มักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่เด้อ แล้วเฮาจะหาแบบการตกแต่งงามๆ ง่ายๆ และประหยัดมาบอกต่อกันเด้อ ขอฝากติดตามนำแหน่ นี่แหละ ลายสุดจะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นบ่ งามบ่ ขอฝากแหน่เด้อ